สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมเช่นเคยครับในวันหยุดวันนี้วันเสาร์หน้าจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนในพรุ่งนี้กันหรือเปล่านะครับหรือว่าใครจะต้องไปทำงานพิเศษทำ OT กันนะฮะเอาทุกคนใครจะดื่มจะ drink จะอะไรในสุดสัปดาห์นี้จะฉลองทำงานมาทั้งสัปดาห์เนี่ย ขอเตือนนะฮะว่าจะมี World Superbike นะฮะใครที่บอกว่า MotoGP ยังไม่มาเดี๋ยวไปทำอะไรรอก่อนอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง World Superbike ก็สนุกไม่แพ้ MotoGP เหมือนกันสำหรับ World Superbike ในสุดสัปดาห์นี้ที่อัลการ์ฟนะครับโปรตุเกสนั้น ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นไปรอบ FP3 การฝึกซ้อมรอบสุดท้ายนะครับและยังคงเหลือกิจกรรมในค่ำคืนนี้ 2 ทุ่ม 45 จะเป็นรอบ Superpole หรือว่ารอบ qualify แต่ qualify รอบนี้ไม่ได้แต้มนะครับก็คือได้แต่ grid start นะฮะแล้วก็ race ที่ 1 จะมาเที่ยงคืนโอ้โหนะฮะดึกดื่นมากเลยอ้าวใครที่เป็นสายนอนดึกอยู่แล้วหรือนะครับอยากดูจริงๆนะครับ MotoGP ไหนๆก็ไม่มาและอีกนานเนี่ยเดี๋ยวรอดู World Superbike เนี่ยก็ตั้งนาฬิกาปลุกกันไว้ก็ได้นะครับ Sport TV 2 นะบอกกันไว้ก่อนนะครับ Sport TV 2 ตามจริงน่าจะมีหลายช่องนะครับน่าจะเป็นSport TV Sport TV 4 Sport TV 5 อันนี้ช่องของทีวีของโปรตุเกสเขาเลยหรืออาจจะเป็น Euro Sport 2 ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมดู Sport TV 2 ก็สัญญาณชัดเจนไม่มีติดไม่มีขัดเพียงแต่ว่าไม่ได้มีบรรยายภาษาไทยหรืออาจจะบรรยายตอนแข่งหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับการฝึกซ้อมทั้ง3รอบที่ผ่านมาก็ไม่มีกันนะครับแต่คิดว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรสำหรับคนรักรถแข่งอย่างพวกเราใช่ไหม วันนี้จะหยิบยกประเด็นตามหัวข้อที่จั่วมานะครับว่า BMW ของ Toprak Razgatlioglu เนี่ยแน่นอนนะว่าเขาเป็นนักแข่งที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของจริงเลยแหละตอนนี้ก็คือแฟนๆเนี่ยให้การสนใจมากๆเลยนะครับกับผลงานของเจ้าตัวของ BM นะฮะแต่มาในสุดสัปดาห์นี้เริ่มที่จะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับฝีมือก็ drop ลงไปหรอนะฮะไม่ใช่นะครับแต่เป็นในเรื่องของรถต่างหาก เมื่อวานการฝึกซ้อมทั้ง2รอบ FP1 FP2 เนี่ย FP1 เนี่ยเวลาแบบว่าโอ้ทิ้งห่างอันดับที่2เนี่ยน่าจะเกินครึ่งวินาทีนะครับทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราเห็นกันจนชินตาใน 2-3 สนามที่ผ่านมาว่าเหมือนขับแบบ เหนียวๆขับแบบว่าชิวๆยังไงมันก็ เร็วสุดอะเราได้เห็นใน FP1 นะครับแต่พอในรอบบ่ายนะฮะ FP2 เนี่ยเราเห็นปัญหาของ BM นะครับก็คือจะมีควันเนี่ยโผล่ขึ้นมาแม้ว่าจะไม่ได้มากมายเหมือนกับช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่มันก็มีสัญญาณที่ไม่ดีทัพลักเอารถเข้าไปในพิทแล้วก็ทีมงานทีมจ้างก็ดูอยู่ตั้งเนิ่นนานสุดท้ายก็ไม่ออกมาวิ่งนะครับแต่เขาแม้ว่าจะวิ่งแค่ไม่กี่รอบก่อนที่รถจะมีปัญหาเนี่ย เขาก็กดเวลามาตามหลังหัวแถวก็คือดานิโลเปทุชีนะครับนักแข่งของดูคาติบานี่นะฮะ ไปแค่ 0.1 วินาทีก็ยังถือว่าเร็วอยู่ใช่ไหมครับก่อนที่รถจะมีปัญหาแล้วอาจจะต้องเอาไปซ่อมเอาไปเคลียร์นะครับทีมงานไปจัดการตามจริงจะบอกว่าปัญหามันส่งสัญญาณตั้งแต่รอบท้ายๆของ FP1 แล้วครับ แต่มันจบ session ก่อนไงฮะ แต่พอมารอบที่2เนี่ยกลายเป็นชัดเจนเลยนะฮะแล้วใน FP3 นะครับที่เพิ่งเสร็จสิ้นกันไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าปัญหาจะยังไม่จบนะ เจ้าตัวเองก็เข้า pit ไปนะครับตอนนั้นก็อยู่คันที่3ที่4นะฮะก็เข้า pit ไปเนิ่นนานเลยล่ะเพื่อที่จะไปแก้ไขแล้วก็ออกมาวิ่งได้แค่รอบเดียว สุดท้ายก็ยังคงอยู่ในเวลาในลำดับที่4นะครับยังอยู่ในกลุ่มหัวแถวอยู่เหมือนเดิมอะแต่สิ่งที่แฟนๆของท็อปลักหรือว่าแฟนๆของ BM กังวลก็คือถ้า race ยาวๆนะครับในคืนนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งรอบ qualify ก็รอบ Superpole ก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไหวจะรอดหรือเปล่าล่ะ ตอนนี้คะแนนสะสมของ BM ของท็อปลักเนี่ยกำลังพุ่งเป็นกราฟแบบว่าไม่มีดิ่งนะพุ่งอย่างเดียว ในขณะที่คู่แข่งคนสำคัญอย่างดูคาติทั้งสองคนนะครับทั้งอัลวาโรบาติสตาแชมป์เก่านะครับแล้วก็นิโคโลโบเลกาเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงสลับนะครับเหมือนอยู่ใน เรียกว่าเป็นใจให้กับ BM เนี่ย กำลังทำคะแนนฉีกหนีแต่ถ้านะครับในรอบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาพังเพราะว่ารถพังเพราะว่ารถมีปัญหาเนี่ยโอ้น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะ เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะฮะมันไม่ใช่ความผิดของเขาแต่ถ้าอันนี้ผมพูดถึงในแง่ร้ายก่อนนะ คืนนี้ก็เลยจะไม่อยากให้เพื่อนๆได้พลาดนะครับว่าเราจะมาดูว่า BM เนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไง แต่ถ้าดูแนวทางการขับแล้วนะฮะอันนี้ ใครจะมองว่าผมอวยเกินเหตุก็แล้วแต่นะผมมองการขับทั้งก่อนที่รถจะมีปัญหาเนี่ยผมว่าก็ยังคงเหนืออยู่ครับยังคงเหนือกว่านักแข่งหลายๆคนอยู่ยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะอยู่นะฮะผมว่าโอกาสเนี่ยเกิน 50% ครับ แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือ BM เนี่ยแก้ปัญหาได้หรือยัง แล้ว ถ้าแก้เนี่ยแก้แบบเบ็ดเสร็จไหมหรือว่าจะไปพังกลางทางอันนี้เราไม่อยากให้เกิดกับนักแข่งคนไหนทั้งนั้นแหละนะฮะไม่ใช่ว่าวิ่งไป 4-5 รอบเอาควันขึ้นเหมือนเดิม คือถ้าจำได้นะเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ลืมกันเนี่ย BM เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของขับไป ช่วงต้นฤดูกาลเลยนะฮะช่วงนั้นก็คือท็อปลักเนี่ยมีปัญหาเครื่องแบบควันขโมงเต็มนึกว่าใครมาขายไก่ย่างแถวนี้ ก็เลยมองว่าเฮ้ยนะครับมันจะเป็นปัญหาเดิมกลับมาหรือเปล่าล่ะก็เลยกังวลนะครับในตรงนี้กันไปก็ เหลือเวลาอีกไม่นานนะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นปัญหาจริงในรอบ FP3 นั่นก็คือไปทำมาแล้วก็ยังคงยังไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยถ้ามันยังไม่จบเนี่ยแสดงว่ามีเวลาอยู่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับประมาณ 3-4 ชั่วโมง ในการ qualify ถ้า qualify เสร็จปุ๊บแล้วโอเคถ้าไม่มีปัญหาเลยนะครับทุกรอบการวิ่งเนี่ยนะครับลงไปปกติเนี่ย ก็คงจะพอจะยิ้มได้นะสำหรับแฟนๆของเขาแฟนๆของ BM นะ แต่ถ้าไปมีปัญหาอีกนั่นหมายความว่า step ต่อไปก็คือ จาก3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืน3ชั่วโมงจากนี้ไปเนี่ย จะต้องรีบซ่อมรีบแก้ไขรีบจัดการให้ได้ นะครับเพราะว่า จะบอกว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วข้อมูลเอาที่ไหนละ ผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของข้อมูลนะครับตัวนักแข่งเนี่ยปรับเนื้อปรับตัวได้โอเคเลยล่ะ ผมพยายามนึกถึงเหตุการณ์ถ้าเพื่อนๆยังไม่ลืมนะครับรู้สึกว่าใน ผมได้แชร์ไปอยู่ใน Facebook Fanpage อะ การดวลกันของยามาฮ่าของท็อปลักในปีที่แล้วนะ กับทางอัลโรบาติสต้าคือแพ้ชนะกันอยู่หน่อยเดียว แล้วเป็นการสู้กันด้วยแบบว่าสมศักดิ์ศรีมากฮะ คือปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Yamaha YZF R1 เนี่ยนะเป็นรองดูคาติปานิกาเล่ V4 V4R อยู่เนี่ยชัดเจนนะครับ แต่ท็อปลักก็เค้นแบบโอ้แบบมันเกิน limit จริงๆนะครับทำสุด กำลังแบบว่าสิ่งที่ไหนที่จะทำได้งัดมาหมดทุกกลยุทธ์นะครับ แต่ก็ พ่ายแพ้ให้กับบาติสต้าไปแค่โอ้โหนิดเดียวจริงๆนะครับในช่วงท้ายๆนั่นผมเลยมองว่าเป็นเรื่องของข้อมูลผมไม่ห่วงนักแข่งเอาง่ายๆนะ เรื่องของนักแข่งเนี่ยผมคิดว่าโอเคนะไว้ใจได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยปรับเนื้อปรับตัวได้แม้ว่าเวลาในการวิ่งการซ้อมเนี่ยจะไม่ได้เต็ม 100% เพราะว่าเอารถไปเข้า pit นะฮะ เป็นห่วงเรื่องของรถมากกว่านะครับว่าทีมงานเขาจะ ซ่อมเสร็จอะไรกันไปหรือยังนะครับทุกคนไหนๆก็คุยเรื่องของท็อปลักคุยเรื่องของ World Superbike แล้วนะครับเดี๋ยวคุย ใช้เวลาสัก 2-3 นาทีนะครับสั้นๆนะฮะรวบรัดตัดตอนคุยภาพรวมของแต่ละค่ายแต่ละทีมกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง รู้สึกว่าทางอัลโรบาติสต้าเข้ามาดีนะครับซ้อมมาดีนะฮะ ปกติพี่เบาเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่แต่ด้วยความที่เป็นสนามที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นที่นี่เหมือนกันนะครับก็เลยซ้อมมาดีก็หวังว่าจะกู้หน้านะครับหลังจากที่พลาดพลั้งให้กับท็อปลักหรือแม้กระทั่งพลาดพลั้งให้กับนิโคโลบูเรกาเนี่ยหลายสนามแล้วนะครับสนามนี้บาติสต้าก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่า จะทำให้ได้ดีสุดแม้ว่าในเมื่อวานนี้จะมีพลาดล้มไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย กลายเป็นบูเรกานะครับที่อาจจะปกติจะซ้อมมาแบบว่าโดดเด่นกว่าบาติสต้าแต่คราวนี้กลายเป็นพี่เบานะครับที่มาดีกว่านะ แล้วก็ ทาง Honda นี่น่าจะเป็นสนามที่ซ้อมมาดีที่สุดครับตั้งแต่6สนามผ่านมาเนี่ยเท่าที่ดูนะฮะ เราได้เห็น นักแข่งนะครับหมายเลข7ก็คืออีเก้เลคุน่านี่บ่อยอยู่เหมือนกัน ปกติเนี่ยจะโน่นนะครับ13 14ลงไปแต่คราวนี้โผล่มา top 10ได้แบบชิวๆนะครับก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่า Honda ก็เป็นทีมที่ไม่ต่างจาก MotoGP นะ สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงครับก็คือมันไม่กระเตื้องสักทีอะ แม้กระทั่งการซ้อมแต่ซ้อมรอบนี้นะครับทาง Honda เขามาได้ดีนะครับแต่ก็รอดูคืนนี้จะ qualify เป็นยังไงแล้วก็ race เต็มๆนะครับ race ที่1นะครับในช่วงเที่ยงคืนนะ คาวาซากินะครับยังคงโอเคอยู่นะอเล็กซ์โลยังฝากผีฝากให้ได้อยู่ครับยังคงอยู่ในมาตรฐานเดิมอ่ะคือก็ไม่ได้ว่าดีจนแบบว่าต้องว้าวต้องแบบว่าที่สุดนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับยังคงมีโอกาสได้ลุ้นโพเดียมอยู่ แต่การจะลุ้นเป็นผู้ชนะเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่จะได้ลุ้นโพเดียมเนี่ยดูความเร็วมีครับ อย่าไปพลาดพลั้งอะไรแล้วกันนะฮะ แล้วก็ยามาฮ่าเป็นไงฮะยามาฮ่า ในส่วนของจอห์นนี่เริ่มดีขึ้นหน่อยนึงครับ โจนาธานเรย์นะฮะดีขึ้นหน่อยนึง นี่ก็ถือว่าเป็นสนามที่7ของค่ายใหม่ของเขา แต่การแข่งขันจริงจะยืนระยะได้แค่ไหนเพราะว่า ตอนที่ขับคาวาซากิเนี่ยโอ้นะฮะปีแล้วนะครับปีแล้วยังไม่นานนะฮะปีแล้วบู๊กัน3คันน่ะ ก่อนที่ช่วงท้ายช่วง final เนี่ยก็จะเหลือแค่บอติสต้ากับท็อปลักแต่ในช่วงแรกๆนะครับก็ถือว่าบู๊กัน3คน3ค่ายเหมือนเดิมนะฮะบวกรวมจอห์นนี่เข้าไปด้วยนะครับก็ มาในที่นี่ก็ถือว่าดีขึ้นหน่อยนึงในการซ้อมนะครับแต่ก็ต้องมีลุ้นกัน qualify อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ BMW จริงๆแล้วผมว่าดีขึ้นยกทีมเลยนะ ปกติเราจะเห็นแค่โอเคละท็อปลักนี่มาโดดเด่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทางไมเคิลฟานเดอร์มาร์ก็จะโผล่มาห่างๆหน่อยแต่ในรอบนี้รู้สึกว่าโผล่มาทั้งหมดเลย แต่กลายเป็นรถของท็อปลักนะครับที่มีปัญหาอยู่คันเดียวคันอื่นก็ไม่มีปัญหาเลย ดังนั้นนะครับถ้าแก้ไขได้เนี่ย BM ถือว่าน่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับอาจจะมาสร้างความแตกต่างได้หลายคนได้ครบทุกคนเลยหรือเปล่านะครับก็ต้องไปลุ้นกันไปในตรงนั้นกันนะทุกคนแต่ดานิโลเปตูชีนะครับดูคาตินะฮะวันนี้2รอบแล้ว เมื่อวานนี้ก็เร็วที่สุดครับเมื่อวานนี้อาจจะบอกว่าใช้ลมดูดท็อปลักหรือเปล่าแต่ในรอบนี้ ก็ถือว่าโอเคชัดเจนนะครับว่าเร็วจริงนะดังนั้นน่าสนใจนะครับว่าในค่ำคืนนี้นะฮะมันจะเป็นไปยังไงกับการแข่งขัน จริงว่าสนามอัลกราฟเนี่ยเป็นสนามที่นักแข่งเนี่ยจะต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงละก็คือเป็นสนามที่มีเนินที่โอ้โหนะโหดร้ายมากทั้งขึ้นทั้งลงทั้งดันเนินลงเนินทั้งต้องเบรกต้องอะไรนะครับต้องเหินไปหาต้องเหาะต้องล้อลอยกันไปนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้เบรกแล้วที่สำคัญคือกระแสลมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ นักแข่งนะครับทุกคนเลยนะฮะจะต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่ารถมันลอยรถมันจะต้องแบบว่า แบบมันรวดเร็วนะฮะเป็นสนามที่ใช้ความเร็วสูงนะครับดังนั้นลมมันบางทีมันเปลี่ยนทิศทางมามันปะทะกับตัวรถเนี่ย เรื่องของระบบ aero อะไรต่างๆมันอาจจะไม่เทียบเท่า MotoGP ไง World Superbike นะครับนักแข่งก็จะต้องใช้ทักษะในการขับต้องอ่านลายการเบรกลายการ change เกียร์นะครับลายการควบคุมการเร่งเนี่ยให้ดีกันนะครับทุกคนย้ำนะครับ 2:45 จะเป็นรอบ Superpole หรือว่าการ qualify ครับแล้วก็เที่ยงคืนตรงนะครับ 00.00 น.เนี่ยก็จะเป็นการแข่งขัน race ที่1 สโปทีวี2นะครับพิมพ์ค้นหาเข้าไปได้ชมกันแน่ๆนะครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เราล่ำลากันอย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับเราจะได้คุยกันได้ต่อในพรุ่งนี้ว่าใครจะเป็นไปยังไงกันสวัสดีทุกคนครับ